สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ และท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกตามโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะคะ เราพยากรณ์เป็นภาพรวมภาพใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้ารับฟังแล้วไม่ถูกใจก็ทิ้งไปนะคะ แต่ถ้าถูกใจก็น้อมรับมาใส่ตัวขอพลังงานดีๆจงเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีพิจิกนะคะ เราจะมาร่วมอธิษฐานกันนะคะ ขอพลังงานบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานบวกจากจักรวาล จงส่งมายังชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายน 2566 นี้ด้วยนะคะ เราจะมาดูไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลกันนะคะ เอ้ย ราศีพิจิก Knight of Pentacles The Tower Seven of Cups มีสิ่งที่ต้องเลือกนะคะ Two of Wands Seven of Swords Two of Cups Six of Pentacles Two of Pentacles Ten of Pentacles Four of Wands Ace of Cups King of Cups The Temperance The Magician พลังงานค่อนข้างจะออกมา กลางๆนะคะ แต่ก็มีพลังงานบวก อยู่มากพอสมควร ถึงจะเป็นพลังงานกลางๆ แต่ว่ามันจะเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณเฟลกับปัญหาต่างๆ ที่มันรุมเร้าเข้ามานะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก ในช่วงก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอปัญหาที่ทำให้คุณ ต้องอาจจะล้มทั้งยืนก็ได้นะคะ แต่ไม่ถึงกับพังทลายลงมา ไม่ถึงกับต้องแบบ เสียความเป็นตัวเองอะนะคะ แต่ปัญหาที่คุณเจอมาคือคุณอาจจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันเกิดปัญหาซ้ำซ้อนนะคะ มันเป็นปัญหาซ้ำซ้อน ซึ่ง มันบีบบังคับให้คุณต้องเลือกนะคะ ถ้ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับการงาน คุณก็มี2ทางเลือก ซึ่ง มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันบีบบังคับคุณอยู่ ให้คุณต้อง ละจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปทำอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งการเลือกของคุณ คุณก็ลังเลใจนะคะว่า คุณจะเลือกถูกไหม แต่คุณถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเลือกนะคะ ในไพ่บอกว่า ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของคุณย่ำแย่แหละ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าคุณเลือกไม่ถูก ชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะ คุณจะไปต่อได้ไหม แต่ในหน้าไพ่ใบแรกเลยบอกว่าคุณเลือกเถอะ เพราะสิ่งที่คุณเลือกก็จะนำสิ่งที่ดีมาสู่คุณได้นะคะ คุณไม่ต้องกลัวปัญหาและอุปสรรคใดๆนะคะ คุณจะต้องเลือก คุณก็เลือก เลือกตาม จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ เอาความ ที่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณเลือกแล้วคุณแฮปปี้ ในอนาคตคุณก็แฮปปี้ ถึงแม้ว่าในระยะแรกคุณอาจจะต้อง ปรับตัวหรือคุณอาจจะต้องทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำหรือ พบเจอกับอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆบนโลกนี้นะคะ แต่คุณก็ยังคง มีเส้นทางของคุณนะคะ Two of Wands คุณยังไงคุณก็ต้องเลือกอะค่ะในเดือนนี้ เพราะว่าไพ่ออกมาเป็นลักษณะของ <coughs> 7ถ้วยขอโทษนะคะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดมันจะต้อง มาลายหายไป ในชีวิตคุณนะคะ คุณจะมี <coughs> โทษทีค่ะ <coughs> คุณจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณยังไม่เลือกนะคะ ถ้าคุณยัง ลังเลในสองสิ่งที่คุณยังกำกวมในหัวใจคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังลังเลอยู่ การหลบหลีกจากอารมณ์ของคุณเอง หลบหลีกในหลายๆอย่างที่คุณต้องการปกปิดซ่อนเร้นนะคะ มันไม่สามารถปกปิดได้ และมันไม่สามารถที่จะไปคู่กันได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านใดเจอปัญหาที่ต้องเลือกอย่างหนึ่งอย่างใดอยู่ก็ อาจารย์อยากจะบอกว่าให้เลือกเลยนะคะให้นั่งสมาธิ ให้นั่งสมาธินะคะนั่งสมาธิในทุกๆเช้าหรือทุกๆเย็นก็ได้ก่อนนอนแล้วก็คิดถึงพลังงานที่ เป็นพลังงานบวกนะคะว่าถ้าคุณเลือกแล้วสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในรูปแบบใดบ้างถ้าเป็นคำสอนของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะการนั่งสมาธิเนี่ยมีอยู่40กองและกองที่มนุษย์ควรใช้หรือใช้ได้เยอะที่สุดในการสำเร็จ ในการต้องการความสำเร็จในบางอย่างเขาเรียกว่า สมาธิกองที่เรียกว่ามโนมยิทธินะคะมโนมยิทธิคือการนั่งสมาธิจนจิต ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเข้าถึง ถ้าเป็นภาษาวิทยาศาสตร์อะค่ะไม่ภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาวิทยาศาสตร์คือ มันจะอยู่ถึงขั้นอัลฟานะคะหรือขั้นมโนมยิทธินั่นเองนะคะมโนมยิทธิคือจินตนาการหรือการขอพรหรือการนึกภาพในสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นเพราะตอนนี้ชาวราศีพิจิกมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความสัมพันธ์ก็ตามกลัวว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณเลือกแล้วมันจะนำความทุกข์มาสู่คุณคุณอาจจะเลือกผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นให้สมาธิเป็นสิ่งนำทางนะคะให้คุณใช้ สมาธิให้คุณทำสมาธิแล้วก็ เวลาที่คุณ สงบนิ่งได้ให้คุณยกจิตคุณขึ้นถึงการมโนในสิ่งที่คุณอยากได้ความคิดนะคะความคิดการมโนคือภาพปรากฏภาพบนความคิดบน จิตของคุณในขณะที่คุณทำสมาธิแล้วคุณก็นึกภาพไปว่าคุณอยากจะได้สิ่งนี้ในสิ่งที่คุณเลือกคุณอยากให้มันเป็นไปในทิศทางที่คุณอยากได้ คุณอยากให้มันเป็นแบบนี้คุณอยากให้มันเป็นไปแบบนี้แต่ไม่ได้เพิ่มความอยากนะคะเพียงแค่ว่าอาจจะอธิบายในใช้ภาษาคำว่าอยากแต่จริงๆแล้วคือ สิ่งที่คุณต้องการให้มันเป็นนะคะสิ่งที่คุณต้องการให้มันเป็นในสิ่งที่คุณเลือกคุณต้องการที่จะให้มันราบรื่นคุณต้องการที่จะเจออะไรบ้างในสิ่งที่คุณเลือกให้คุณจินตนาการและนึกภาพนั้นให้ชัดเจนนะคะแล้วการมโนของคุณมโนมยิทธิของคุณถ้าคุณทำทุกวันคุณจะประสบความสำเร็จและคุณก็จะได้ร่วมฉลองในสิ่งที่คุณเลือกมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันจะเป็นสิ่งที่นำความสุข นำความหรรษามาสู่คุณ นำเม็ดเงิน นำความพรั่งพร้อมนะคะ และสิ่งนั้นมันก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เจอ ความกังวลต่างๆ มันไม่ได้ช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหาไปได้ แต่การทำสมาธิและการเลือกในสิ่งที่คุณตัดสินใจและเห็นว่ามันใช่ โดยปราศจากการลังเล สิ่งนั้นจะช่วยให้คุณ เรียนรู้นะคะ และมีประสบการณ์ไปข้างหน้า พร้อมที่จะประสบความสำเร็จได้ การทำสมาธินะคะ การทำสมาธิของคุณ จะดึงใจคุณไปสู่สิ่งที่คุณ ต้องเลือก สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ <coughs> อาจารย์ก็ยังคิดว่าสิ่งที่ เข้ามาใหม่ในชีวิตคุณ หรือสิ่งที่คุณต้องเลือกอ่ะ มันยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่นะคะ เพียงแค่คุณยังลังเลใจ นะคะ เพียงแค่คุณยังลังเลใจ เพราะฉะนั้นให้คุณตัดความลังเลออกนะคะ และกล้าที่จะ เลือกและกล้าที่จะทำ ลงมือทำนะคะ คุณก็จะพบกับความสุข คุณจะได้ฉลองในสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเลือกแล้ว มันสร้างโอกาสที่ดีให้กับคุณ มันทำให้คุณหลุดพ้นจาก หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ชีวิตคุณแล้ว ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ คุณมีความทุกข์กับมัน ถ้าคุณเลือกแล้วคุณก็จะได้รับความสุขแบบนี้นะคะ ก็ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้อาจจะต้องอยู่กับตัวเองนิดนึงนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับการทำสมาธิ อยู่กับจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ เพื่อที่จะผ่านพ้นปัญหาที่คุณกำลังที่จะเผชิญอยู่ หรือท่านใดที่ กำลังจะเลือกงานใหม่ หางานใหม่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ คุณจะได้รับงานใหม่นั้นแน่นอนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามา แต่ท่านใดที่มี ต้องเลือกเหมือนที่บอกมาแล้วอะค่ะ ก็เลือกได้เลยนะคะ อย่ากังวลกับสิ่งที่จะเป็นไป อย่ากังวลกับสิ่งที่จะมานะคะ เพียงแค่คุณตัดสินใจ คุณก็จะพบทางออกที่มีแสงสว่างรอคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามไพ่ดูนะคะว่าการงานของชาวราศีพิจิก เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การสูญเสียความเป็นการเป็นของตัวเองนะคะคุณยังรู้สึกว่า มัน บางสิ่งบางอย่างบีบคั้นคุณจนคุณสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะ สูญเสียความเป็นตัวเองและคุณยังไม่กล้าที่จะ ออกมาเผชิญสู่โลกภายนอกที่แท้จริง การที่คุณ อยู่กับปัจจุบันและใช้ความสำคัญให้ความสำคัญกับปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่นะคะเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ว่าคุณควรอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันให้มากอย่าคิดถึงอดีตที่มันหรืออะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเฟลอ่ะคุณไม่โอเคอ่ะคุณ แย่อย่างเงี้ยคุณควรที่จะทิ้งมันไปนะคะและอยู่กับตัวเองนั่งสมาธินะคะ ไพ่ขยายยังออกมาให้คุณอยู่กับตัวเองและทำสมาธิกับตัวเองเพื่อคุณจะได้รู้นะคะว่าสิ่งใดที่คุณ ต้องทำและถ้าคุณยังเจ็บปวดบางท่านอาจจะเจ็บปวดในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะก็คุณฮีลใจตัวเองนะคะให้คุณ รักษาเยียวยาความเจ็บปวดด้วยตัวของคุณเองนะคะออกจากโลกอดีตสู่โลกปัจจุบันนะคะสู่โลกปัจจุบันโลกปัจจุบันกับโลกอนาคตคือโลกเดียวกันนะคะเมื่อคุณทำปัจจุบันยังไงอนาคตคุณก็จะได้อย่างนั้นคุณทำวันนี้แบบไหนพรุ่งนี้คุณจะได้รับแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณทิ้งความเจ็บปวดไปได้แล้วแล้วกลับมาฮีลตัวเองนะคะเยียวยารักษาจิตใจตัวเองให้อยู่ในสภาพพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆนะคะพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆสังคมที่ดีรอคุณอยู่นะคะโอกาสที่ดีสังคมที่ดีความผูกพันหรือความ นุ่มนวล ของสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะออกมาเป็นเหตุผลให้คุณใช้ จิตวิเคราะห์เหตุผลต่างๆนะคะที่คุณจะต้องเลือกที่คุณจะต้อง ออกมาจากสิ่งที่คุณ ล้มเหลวหรือออกมาจากความผิดพลาดต่างๆของคุณที่คุณ สูญเสียศักยภาพคุณไปหรือสูญเสียความเป็นตัวเองไปตอนนี้ถึงเวลาแล้วในเดือนมิถุนายนนี้คุณต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วกลับมาฮีลตัวเองนะคะ รักษาความเจ็บปวดนะคะโดยการ เป็นตัวของตัวเองโดยการอยู่กับปัจจุบันและยอมรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตเปิดตัวเองออกมาสู่โลกใหม่นะคะอยู่กับโลกปัจจุบันให้มากที่สุดอย่ากลับไปสู่โลกอดีตนะคะแล้วคุณก็จะได้มีความสุขนะคะจะได้ร่วมฉลองกับตัวเอง กับคนที่รักคุณกับคนที่เป็นห่วงคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ชาวราศีพิจิกเนี่ย ดีดมันไปเลยนะคะ ดีดความเจ็บปวด ความขมขื่นทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการงาน ความผิดหวังต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ให้คุณทิ้งมันไป แล้วคุณกลับมาอยู่กับตัวคุณเอง คุณสามารถสร้างความสุขด้วยตัวคุณเองได้ ให้คุณทำสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณจะพรั่งพร้อมบริบูรณ์ด้วยความสุขแน่นอนเมื่อคุณตัดสินใจที่จะเลือกและเดินออกมานะคะ คุณจะได้รับความสุขนั้น การอยู่กับตัวเอง การสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง และสังคมใหม่ๆรอคุณอยู่นะคะ เพียงแค่คุณ คิดให้เป็นนะคะ คิดให้ได้ คิดให้ได้ แล้วก็อยู่ในสภาพที่พร้อม สภาพจิตใจที่พร้อมแล้วนะคะ มีเหตุผลมากพอที่จะไม่เอาแต่ใจตัวเอง คุณก็จะพบกับ ความสำเร็จที่คุณ รอคอยมันอยู่นะคะ ความเจ็บปวดทั้งหลายทิ้งไปนะคะ แล้ว อาจารย์คิดว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งสิ่งที่คุณเจอคือบททดสอบ บททดสอบหนึ่งที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นไปข้างหน้าและแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้น ทิ้งมันไปซะนะแต่บัดนี้ตัดชั่วนะคะ ไม่มีสิ่งใดเป็นปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไปแล้ว ณ โลกปัจจุบันคุณคือที่หนึ่ง คุณคือที่หนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมลายหายไปหมดแล้ว คุณต้องตั้งต้นใหม่ เพื่อที่จะรับอนาคตใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นพระราชาในรูปแบบของคุณเองนะคะ ในตัวของคุณเอง สิ่งดีๆรอคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะสนับสนุนคุณนะคะ ให้คุณตัดสินใจแล้วก็ออกมาจากอดีตที่มัน ไม่น่าพึงพอใจ เข้าสู่อนาคตที่สดใสได้แล้วนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก อาจารย์ก็ขออวยพรให้คุณ พบกับ สิ่งที่คุณต้องการและสร้างความสุขให้กับตัวคุณเองได้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ